สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมแม็กครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งาน ไอ ซี เบอร์ ULN สองแปดศูนย์สาม สำหรับขับโหลดสูงสุดได้ถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ทำงานแบบแยกอิสระได้ถึง แปด ช่องในตัวเดียวกันนะครับ สำหรับใช้กับ Arduino การใช้งาน ULN สองแปดศูนย์สาม อย่างคร่าวๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนก็คือขั้นแรกเนี่ยก็จะแนะนำว่า สองแปดศูนย์สาม คืออะไร แล้วก็การทำงานทำงานยังไง แล้วก็สุดท้ายก็คือเราจะทดลองกับบอร์ด Arduino นะครับ ULN สองแปดศูนย์สาม คืออะไร เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ULN สองแปดศูนย์สาม ก็คือเป็น ไอ ซี สำหรับขับโหลดแบบ แปด ช่องแยกอิสระจากกัน โดยแต่ละช่องเนี่ยก็สามารถขับโหลดได้สูงสุดถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็สามารถรับไฟแรงดันได้ในช่วงกว้าง สามจุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์เลย ทั้ง แปด ช่องเนี่ยจะเป็นทรานซิสเตอร์ขับกระแสสูง พร้อมกับวงจรป้องกันกระแสไหลย้อนกลับ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ สอง ตัวถังนะครับ เป็นแบบ diff แล้วก็แบบ Surface Mount จากวงจรนี้นะครับ ก็จะเป็นวงจร หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนอีก เจ็ด ช่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีไดโอดสำหรับป้องกันกระแสไหลย้อนกลับ มีขา Input แล้วก็ขา Output นะครับ แล้วก็ขา Common การทำงาน ULN สองแปดศูนย์สาม สัญลักษณ์รูปนี้นะครับ ก็จะแทน ไอ ซี เบอร์ ULN สองแปดศูนย์สาม จะเห็นว่ามีตัวสามเหลี่ยมเนี่ยทั้งหมด แปด ช่อง การใช้งานจะมีขาควบคุมอย่างน้อย สี่ เส้นนะครับ ก็คือขากาวนะครับ แล้วก็ขา Common ก็คือขาไฟเข้า ซึ่งสามารถรับไฟได้ สามถึงสามสิบ โวลต์ แล้วก็ขา Input นะครับสำหรับควบคุมก็จะเป็น ไอ หนึ่ง ถึง ไอ แปด แล้วก็ขา Output เป็นไฟออกนะครับ ก็จะเป็นขา โอ หนึ่ง ถึง โอ แปด เมื่อขาควบคุมนะครับ ขา ไอ หนึ่ง เนี่ยมีสัญญาณเป็น หนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้ขา สิบแปด เนี่ยมีสัญญาณเป็น ศูนย์ แล้วก็ถ้า ไอ หนึ่ง เป็น ศูนย์ นะครับ ก็จะ โอ หนึ่ง เนี่ยก็จะมีสัญญาณเป็น หนึ่ง นะครับ เราลองมาดูการใช้งานกับ Arduino จากรูปนี้นะครับ มอเตอร์จะต่อกับไฟเลี้ยง หก โวลต์นะครับ โดยตรง และไฟ หก โวลต์เนี่ยก็จะต่อกับขา common นะครับ เป็นขาไฟเข้า ซึ่งสามารถรับไฟได้ สามถึงสามสิบ โวลต์ มอเตอร์นะครับ รับไฟเข้า วี ซี ซี นะครับ รับแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกขาหนึ่งก็คือขากาว ขากาวของมอเตอร์เนี่ยจะต่อกับขา สิบแปด ก็จะถูกควบคุมโดยตัว ไอ ซี นี้นะครับ ที่ขา สิบแปด โดยขา สิบแปด เนี่ยเราสามารถสั่งได้โดยการควบคุมที่ขา หนึ่ง ถ้าขาหนึ่งนะครับ มีสัญญาณเป็น หนึ่ง ขาสิบแปดเนี่ยก็จะกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็คือกาวนะครับ มอเตอร์ก็จะครบวงจร มอเตอร์ก็จะทำงาน ถ้าขาหนึ่งนะครับ มีสัญญาณเป็น ศูนย์ นะครับ ขาสิบแปดก็จะมีสัญญาณเป็น หนึ่ง ซึ่งก็จะไม่ใช่ขากาวนะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ก็จะขาดขากาวอยู่ มอเตอร์ยังไม่ทำงาน ขาอื่นก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถควบคุมที่ขาสอง แล้วก็ออกที่ขาสิบเจ็ด ได้ ลองทดลองอัพโค้ดตัวอย่างนี้นะครับ ใน Arduino แล้วก็ดูผลลัพธ์ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นตามรูปนี้ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Arduino เราจะไม่สามารถควบคุมมอเตอร์ได้ แต่ตอนนี้เราสามารถควบคุมได้แล้วนะครับ โดยมี ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวควบคุม เป็นตัวขับวงจรนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุน แล้วก็จะหยุดตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้ อ่า สังเกตตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขากาวนะครับ ตัวนี้ขากาว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาไฟเข้าให้กับมอเตอร์ แล้วก็ตัวนี้เป็น Input สำหรับควบคุมขา Output ก็คือขานี้นะครับ ขานี้ก็จะเป็นขากาว ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตต่อๆไปอีกหลายๆคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วพบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ